สวัสดีทุกท่านครับ และวันนี้อยู่กับ Minecraft โลกซอมบี้ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ รอบนี้ผมจำชื่อได้ จำ อี พี ได้ วันนี้อยู่กับผมไว้ครับ
ปีค่ะ
เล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 สวัสดีแปมตะแววบวกกวน
ฮะ
แปมจะกินมะม่วงกวน โอเคครับ
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่มีให้หรอกที่เนี่ย เอ่อ ย้อนความหน่อย ครั้งที่แล้วเราได้สูตรคราฟจากก้ามปูมาใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีอะไรอีกนะเธอ
ได้สูตรครับจากก้ามปูแล้วก็ได้ไก่มาสองสามตัว แล้วก็
โอ้ย
โอ้ย หนักใจเนาะ ไก่
รู้รู้แค่นี้แหละ
โอเค ผมก็จำได้แค่นี้แหละครับ ก็เป้าหมายวันนี้คือก็ยังไม่มีเป้าหมายอยู่ดี เพราะถึงยังไงเราได้สูตรคราฟมาแล้วอ่ะ เราก็ยังคราฟอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะไม่มีของจะไปนั่งล่าพวกกลายพันธุ์มันก็กระไรอยู่ไหม มันคงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ไหม
ใช่มันก็กระไร มันก็ impossible อ่ะ
เออ มัน impossible อ่ะ มันน่าจะเป็นแบบมันอ่ะ พวก พวก พวกมันอ่ะควรจะล่าเรามากกว่า ไม่ใช่เราไปล่ามัน เพราะการที่เราจะไปล่ามัน มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับทุกคน นึกว่าจะมีฟาร์มหวัง
ถ้าเราล่าเราน่าจะตุยอาวุธเราไม่มี
ใช่ ดีนะตอนนี้มันแค่โผล่ๆมา มันไม่ได้เป้าหมายมาที่เรา เรา เรา เราเดินทางกลับไปเกาะหนึ่งไหม
ปะ
เผื่อได้ชุด เอ็กโซ
เราจะไปยังไงเครื่องบินก็ไม่มี
เดิน
เดินไปก็ตาย
ให้แปมพาไปก็ได้
ตายก่อนพอดี
แปมเนี่ยนะ แปมมีประโยชน์ที่ไหนเหรอดูดิวันๆเอาแต่ว่าฉันเนี่ย
<laughs>
หึ
เออ วันๆไม่ทำอะไรเดิน
อ่าวนางโล้น
เดินก็ไม่เดินเนาะ
เอ้าไหนไหม
เออเด
เออสั่งอย่างเดียว
โอ้โห เอาใหญ่ เอาใหญ่
อย่าให้เจอนะ
<laughs>
รู้ไหมว่าแปมอ่ะมีคนจินตนาการหน้าตาของแปมเพียบเลย
อืม ไปดูมายัง
แต่ดันสวยกว่าเราอ่ะ
เออ ไปดูมายังในกลุ่มอ่ะ
ใช่หรอ
โอ้โห แปมมีตัวตนแล้วนะ ลองไปก๊อปก๊อป search Google ดูนะ deklaaon Channel Official อ่ะ
ฉันไม่เห็นเลยอะ
ไม่ลองไป search ดู
อยากจะแปะแปะ
เผื่อแบบว่าได้ร่างมาแล้วเอาไปเป็นร่างนั้นอะไรเงี้ย
อืมสวยเชียเช้งเชีย
<laughs>
ชอบแบบเบนเทน
ฮะ
เป็นเทนอะไรล่ะ
เข้าเรื่องว่าแต่ก้ามปูนั่นคือใครก่อน
ไม่รู้ดิ ใครจะไปรู้ล่ะ แต่ก็คงจะเป็นคนที่อยากทดลองอะไรสักอย่างนึงหละมั้งคิดว่านะ น่าจะอย่างนั้น แล้วก็คงจะมีความคิดที่ดีด้วยแหละ เพราะแบบมีการศึกษาพวกกลายพันธุ์ด้วยอะไรด้วย ลอกสำรวจไหมวันนี้
ได้
ไปสำรวจที่ไหนดีแปม
กลับมาเราต้องมีอาหารกินแน่
เราสำรวจตรงอุโมงค์นั่นครบยัง
อุโมงค์เหรอ ครบแล้วนี่ไม่มีอะไรแล้ว
ๆใต้น้ำเหรอ
ใช่ ครบแล้ว ทำอะไรต่อดี ทำอะไรต่อดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หึ
นี่เสียง Enderman
ไหน วันนี้หกร้อยยี่สิบเก้าแล้ว เฮ้ย ดีเหมือนกัน เธอไหนมา
โอ้ย
ระวังนะ
เกิดมาอีกแล้ว เกิดมาเกิด
เดี๋ยวนั่น บนทางเดิน
เฮ้ยต้นไม้เกิดอีกแล้ว โหรอบนี้ที่ทำไมมันเหมือนมันมีสมองด้วยอ่ะ
ทำไมต้นมันใหญ่กว่าเดิม
ใช่มันมีสมองด้วย
มันยึดสมองได้แล้วเหรอ
ไม่รู้แต่มันมีสมองที่ลำต้นมันด้วยอ่ะ โหมันถึกกว่าเดิมเยอะเลยแล้วมันก็มีสมองตรงกลางเป็นสีเขียวๆยิงไปหลายลูกแล้วอ่ะ
มีสมองด้วยเหรอ
มีดิ เฮ้ยดูดิเธอลองดูดิเห็นปะเขียวๆอ่ะตรงกลางตรงปลายลำต้นมันอ่ะ
หรือมันอาจจะไม่ได้ถึกแต่มันเฮลตัวเองได้
มันเฮลได้
เออ มันฮิวมันฮิว ใช่ไหมตัวมันสีชมพูเหมือนมันฮิวตัวเองเลยอ่ะแล้วเราจะเอาชนะมันได้ไงขนาดธนูไฟเผามันต้องหลายทีแล้วนะเนี่ยไงเดียเฮ้ยโห
เฮ้ย
มันปลุกแมงมุมออกมาด้วย
ไอนาฬิกาปลุก
อือหือ
เขายิงโดนบ้างไหมเนี่ยช่วยดูหน่อย
ยิงไปขนาดนี้ มันหนีอีกแล้วมันเดินหนีเราใหญ่เลยมันเดินหนีเราใหญ่เลยดูดูแมงมุมตัวนั้นอ่ะ
เหมือนเขายิงไม่โดนเลยอะ
ใช่ถ้ายิงไม่โดนเลยถ้าโดนมันจะมีสี
ดีนะมันอยู่ไกลพวกเรา
ใช่แมงมุมก็เกิดไอ้ต้นไม้นี่ก็ยิงไม่ตาย ทำไงดีเขายิงไปนานแล้วเธอยังไม่ตายเลยน่ะ
ช่วยยิงช่วยยิง
อืม ลองใช้ปืนที่คันทวารเอ้ย ปืนที่กระทะทิ้งไว้ให้ โห
มันถึกมาก
ใช่
ลองใช้กระทะดูไหมอ่ะ
โอ้โหเธอจะเข้าใกล้มันเหรอ
อย่าเข้าใกล้ดีกว่า
โหไม่ไหวอะยิงไม่ตายเลยอ่ะหรือต้องยิงที่หัวหัวสมองมันหรือเปล่าเขียวๆอ่ะยิงให้โดนหัวสมองมันสิเธอ
เราไม่รู้ว่าต้นไม้นี่มันสามารถดูดตัวเราได้ไหม
เออเหมือนแมงมุมตัวนั้นอ่ะโหถ้ามีไอ้นี่สักสิบยี่สิบต้นทำไงเนี่ย
โอ้ยมันปล่อยอะไรออกมา
มันปล่อยละอองไงเพื่อมันมันคือละอองที่มันปลุก
เฮ้ย
ตัวอะไรออกมาได้ด้วยอ่ะ
ไปขุดก่อน
เฮ้ย drop ของด้วย drop
เอาไปปรุงได้เปล่า
drop อะไรไม่รู้ อือหือมีสักสิบตัวนะบอกเลยยุ่งแน่ มันปล่อยพิษอะไรออกมาอยู่ด้วยเนี่ยขนาดมันไปแล้วเนี่ยเธอขุดออกให้หมดเลย
กลิ่นเหม็นน่ะ
มีรากปะ
กลิ่นเหม็นมาก
ทุบรากไปยัง
ทุบและ
โอ้โห คิดสภาพดิเดินไปแล้วเจอแบบมันมันอยู่สักสิบต้นน่ะ หุย เธอดูข้างล่างนั้นดิ
ฮะ
ตัวอะไรไม่รู้
หรือไฟแช็กคือคำตอบ
อุ้ย
ไฟแช็กวิ่งเข้าไปจุดมันยังไงอะแปมดูข้างล่างนั้นดิแปมเห็นป่ะเป็นเส้นๆป่ะ โห
ตัวอะไร
อย่างกับในการ์ตูนเลยอ่ะมันแบบ ยิงไม่โดนเลย หุย monster ปะเนี่ย เมื่อกี้เห็นมันปล่อยสปอร์ด้วยเดินหนีเหมือนแมงมุมเป๊ะเธอไปไปยิงฝั่งนู้นดีกว่าปะ
หรือว่าสิ่งพวกนี้มันมาจากต่างดาว
ระวังตกด้วย
มาจากต่างดาว
มันมาจากต่างดาวหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะ เฮ้ย แล้วคือมัน มันหายไปแล้ว
ไม่เอา ไม่ยุ่งด้วยแล้ว
อยู่ๆก็ขุดเฮ้ย โอ้โห กำลังยิงน้องมันยิงน้องมันยิง
เฮ้ยเฮ้ย รีบเข้าก่อน มันสู้กันเอง
อยู่ที่นี่จะปลอดภัยแน่หรอ
ที่นี่เอาไว้แค่ทำของอ่ะไม่ได้อยู่หรอก แต่พยายามจะอยู่ที่นี่นาน
ไม่รู้เรื่อง เออ
เฮ้ยตกใจเสียงอะไรวะ ใครเจาะบ้านเราอ่ะ
เธอมาเป็นเพื่อนหน่อยเร็ว
เธอเขาได้ยินเสียงซอม เขาได้ยินเสียงซอมรอบตัวเลย
ๆว้าวฟาร์มมันฝรั่ง
ยังไม่มีอะไรเจาะเข้ามาในบ้าน เธอแต่เราไม่ควรอยู่ที่นี่นะ
เขามาเอาอาหารเฉย
รู้สึกได้ว่ากำลังจะมีอะไรคืบคลานมาแต่เขาไปดูข้างนอกแป๊บนึง
ๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
โอ้ไม่ชินเลยฮะ ว้าย เธอแย่แล้ว
ๆอะไรอะไรอะไร
หมี
หมีอะไรหมีอะไร
หมีมันเจาะบ้านหมีมันเจาะบ้าน
อยู่ตรงไหนส่วนไหน
อยู่บนนะคะเขาเขาสู้อยู่เขาสู้อยู่
หลังคาเหรอ
ระวัง
แย่แล้วแย่แย่เขาแย่เดี๋ยว
อยู่ตรงไหน
อยู่บนหลังคาบ้าน เฮ้ยมันปาอุ้ยเขาข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว มันปาบล็อกใส่เราด้วยแล้วมันก็ทำลายบล็อกทุกอย่างเลยอ่ะ
ถูก
มันทุบเละไปหมดเลย โอ้ my god น่ากลัว
มันตีแรงไหม
อืม ไม่รู้อ่ะไม่ได้สังเกตเลยแต่ แต่น่าจะเอาเรื่องอยู่อ่ะ มันเดินช้าอยู่ไม่เป็นไรแต่มันปาของได้ไง รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยฮะเหมือนได้ยินเสียงอะไรเดิน
ตัวนี่แหละที่ทำลายบ้านคุณ
แล้ว โอ้ยเอาไงต่อดี บล็อกก็เริ่มจะหมดแล้วอ่ะบล็อกที่เคยขุดไว้เมื่อตอนนู้นอ่ะ เหลือไม่กี่ชุดแล้วด้วย
ธนูเขาก็จะพังแล้วด้วย
โหเหลือหน่อยเดียวเอง
เรื่องการมองเห็นคุณก็ยังไม่มีวิธีแก้
ฉันว่าแก้ไม่ได้แล้วล่ะแปม นอกจากเทคโนโลยีของต่างดาวอะเราเป็นมะเร็งนะ แก้ไม่ได้หรอก มะเร็งนะไม่ใช่มายิง เฮ้ย ไอเสือตัวเมื่อกี้มัน drop ไว้ ตกใจ โดดเป็นกุ้งเลย โดดเป็นกุ้งเลย เธอไอเสือตัวเมื่อกี้มัน drop หางอะ
หรอ
หางที่เอาไว้ใช้คาบของอะ เดี๋ยวไปเก็บกล่องแป๊บนึง เราจะล่ามันเหรอ เราจะได้ เราจะไม่รู้สิว่าของที่ที่ก้ามปูทิ้งไว้มันทำอะไรได้อะ ถ้าเราไม่ไปล่ามันอะ
เราก็ล่ามันแถวบ้านดิ
แต่เรา
เอาเฉพาะแบบใกล้ๆตอนกลางคืนน่าจะเยอะ
เหรอ
เอาให้ปลอดภัยที่สุด
เราต้องระวังตัวด้วยนะ
แถวบ้านบ้านอาจจะพัง
บ้านใหม่อ่ะ
ก็ บ้านใหม่เลย ก็คือเล่นบนบ้านใหม่เอา อันนี้ก็ต้องหาว่ามันจะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดยังไงอะ อืม แต่ถ้าที่สังเกตมาอันนี้การันตีเลยว่ามันน้อยลงพวกกลายพันธุ์อะ แต่ว่าเวลามันมาทีมันจะมาเป็นตัวเบลเลอร์เลยอะ เหมือนรวมร่างกันเรียบร้อยแล้วอะ โอ้ย นั่นไง นั่นไง ผ่าอีกแล้ว ฟ้าผ่าแปลว่ามันรวมร่างกัน เฮ้ย เรา เราลองตามเสียงฟ้าผ่าไปมั่งไหม
ตามไม่ได้หรอกขนาดเรายังเคยลองตามดวงอาทิตย์หรือดวงพระจันทร์ยังไม่ได้เลย
ถ้าตามไปแล้วเจอตัวใหญ่มากๆทำไง
อืม สู้ไหม เราก็หาที่สูงๆสู้เหมือนเดิม บุย
เฮ้ยตัวอะไรเกิดที่บ้านอ้าล่วงอ้า
โอ้ย เป็นไงบ้าง
ถืออันนี้ไว้ลูกประคำไว้เออช่วยด้วยเออช่วยด้วยเร็วเธอเขาโดนโจมตีที่บ้าน
<laughs> ที่ไหน ที่ไหน เดี๋ยวนะแป๊บนึง ยังขำอยู่ <laughs> ถือลูกประคำด้วยเหรอ
อย่าเพิ่งขำ
ไหนอะเขาไม่เห็นมีอะไรเลยที่บ้านอะ
ข้างล่างน้ำข้างล่างน้ำเห็นไหม
แป๊บนึงกำลังไป ล่วงเหรอ ล้มเหรอ
ล่วงไม่ล้มแต่ล่วง
ไหนวะ
อย่าเพิ่งขำดีนึงขำไหมเฮ้ยมันตายไปละ
<laughs> ถือลูก <laughs> ถือ
โอ้มัวแต่ขำอะไรเนี่ย
ถือลูกประคำไว้ <laughs> เดี๋ยวนะ ถือลูกประคำไว้เลยรอดเหรอ
ใช่
<laughs> ไม่ชอบอ่ะ ลูกประคำวัดไหนอ่ะ
สภาพนี้ไม่น่ารอดนะ
เขาถือโทเทมไว้เขาพูดเรื่องลูกประคำ
อ๋อ <laughs> นึกว่าถือลูกประคำจริงๆ
อุ้ยโทเทมนี่มีประโยชน์มากเลยนะหล่นทีนึงตายใช่ปะแล้วก็เลยเอาตัวรอดได้
โอ้ ก็เลยไม่ร่วงเหรอ อ๋อเมื่อกี้ก็เลยไม่ไม่ล้มเหรอ
แล้วไปทำไงให้ร่วง
ก็อยู่ๆก็มีตัวอะไรไอตัวที่มันพังบ้านเราอ่ะมาเกิดข้างหลังเขาเขากำลังตัดไม้อยู่
ไม่แล้วแล้วแล้วเมื่อกี้โทเทมแตกปะ
แตกไปอันนึง
อ๋อโอ้โหดีมากนึกว่าต้อง
นี่อ่ะ
บอกแล้วให้ระวังตัวตลอดเวลา
ใช้โทเทมแล้วล่ะ โทเทมอ่ะเขามีสี่อันในตัวเธอเอามาให้เขาทำไมเพิ่มอีก
อ้าวนึกว่าไม่มี
มีดิ ไม่เป็นไรดีแล้วถือว่าปลอดภัยไงถ้าล้มมันลำบาก
เธอมัวแต่ขำมาก
เธอเขาไม่รู้เธอบอกเธอถือรูปประคำจะไม่เอาขำได้ไงเล่า เออ
ก็มันเร่งรีบอ่ะจะพูดว่าโทเทมแต่
ถ้าล้มคงหากันไม่เจอแน่ๆ
แปมฉันถามเลยดิโทเทมกับรูปประคำมันเหมือนกันเหรอมันคนละคำกันเลยนะ
ไม่เหมือน
ก็เมื่อ ก็เมื่อกี้ตอนแรกเราพูดเรื่องเอ้ยทำไมพังอย่างนี้
ก็น้ำมันไหลอ่ะเธอเขาว่าเธอเปลี่ยนที่ปลูกผักเถอะ <laughs> ตรงนี้เขาว่าไม่ work นะ
เฮ้ยใครโตดอะ
อะไร
มีคนโตด
เธออยู่คนเดียวโอ้โห ตดอีกแล้ว
เขาติดเชื้อได้ยังไงอะ
อีกละ
โอ
เอ้
ย
อติดเชื้อได้ยังไงอะ
เราจะรู้ได้ไงเรา มันติดเชื้ออะไรอ่ะ
เนี่ย
โอ้
ท้องร่วงอะ
กินอาหารมั่วไง แล้วมันเดินช้าป่ะ
หรือเชื้อนั่นมาจากตัวนั้น
ไม่รู้อ่ะแล้วเดินช้าไหมบัฟมันทำอะไรบ้างมันติดบัฟอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ติดนะแค่ตด
นี่ <laughs> อันนี้ท้องเสียแล้ว ลำไส้ไม่ดีแล้วอย่างเงี้ยแหละไม่ค่อยขี้กินของไม่มีประโยชน์
เฮ้ย แค่กินหมาล่าทุกวัน
โอ้โห
<coughs>
อย่าเข้าใกล้นะวันนี้ขออยู่ห่างกันสักพักหนึ่งแล้วกันนะ
เธอทั้งใจ
ห่างกันสักพัก
เอ้ยหน้ามืด
ฮะ
หน้าเริ่มมืด
เดี๋ยวนะ ทำไมอ่ะ นี่เท่ากับเธออาการกำเริบมาเนี่ยกินยาเลย กินยาเนี่ยยาที่ด็อกเตอร์ทิ้งไว้ให้อ่ะ
อุ้ยทำไมร่วงอ่ะ
เอ้า เฮ้ย กินยาที่ด็อกเตอร์ทิ้งไว้ให้เลย
หนักแล้ว
ยายอยู่ไหนยายอยู่ไหน
เอ้าเธอไม่ได้พกไปเลยเหรอ เอานี่เอานี่ไปเอานี่ไปเขาพกไปขวดหนึ่งตลอดเลย
โอ้ย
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 โหล้ม <laughs> ล้มไม่พักเลยเหรอ <laughs> แย่แล้ว
กินแล้วล้มอยู่นั่นน่ะ
ต้องรอรอรอก่อนสักพักหนึ่ง เป็นไงบ้างดีขึ้นไหม
ดีขึ้นดีขึ้น เดี๋ยวดูก่อนว่าตดไหมดูก่อนนะ
ล้นไปกินไรมา
เออตดอีกแล้ว
เอ้ยยังตดอยู่อ่ะ
ต้องรอก่อนเดี๋ยวมันก็หาย
เขากินอะไรอ่ะเฮ้ยเธอเขาได้ตัวนี้ด้วย
อืมยังใช้คราฟอะไรไม่ได้เลยมั้งอันเนี้ย
โอ้ยวันนี้จะได้ทำอะไรไหม
ไม่ได้ทำอะไรหรอก ไม่เป็นไร วันนี้วันดี
โอ้ย
เฮ้ย แต่ควันเริ่มหายแล้วนะเขาว่าน่าจะเริ่มหายแล้วปะ
เธอ
เออ
โล่งไม่พัก
ต้องเฝ้าเขาก่อนเธอต้องเฝ้าเขาก่อนแล้ว
<laughs> แค่เจอกลายพันธุ์ตัวเดียวลูกไปข้างล่างอ่ะเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
หรือว่าไปติดเชื้อข้างล่าง
จะไปติดได้ไงเขาเคยไปเดินเขายังไม่ติดเลย ปลูกผักเหรอ
อืม ปลูกตรงออกซิเดียนแล้ว
<laughs> ชีวิตนี้ปลูกแต่ผัก เฮ้ยแล้วเธออาการกำเริบจากอะไรอ่ะอันนี้น่าสงสัยนะเพราะเราไม่ได้ไปเจอแร่แอเบทอสอะไรนั่นเลยอ่ะแต่เธอติดติดโรคอ่ะเธออาการกำเริบมะเร็งกำเริบได้ไงอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้แย่นะ ยาเราเหลือสองขวดสุดท้ายแล้วนะ เป็นแบบไม่ทราบสาเหตุเลยอ่ะ หรือข้างล่างมีแร่แอดเบทอสอยู่เหรอ
อาจจะเป็นไปได้
ยานั่นหาจากไหนได้อีกไหม
ไม่มีไม่รู้เลยอ่ะยาที่ได้มามันได้มาจากตอนที่คันธวานเขาทิ้งไว้ให้อ่ะด็อกเตอร์อ่ะ เขาทิ้งไว้ให้แค่หกขวดเอง ตอนนี้ที่บ้านเราเหลืออีกสองขวดสุดท้ายแล้ว
เธออย่าหนีจากเขา
เขาไปเอายา ตัวที่ตีเธอเธอจำหน้ามันได้ไหมเป็นยังไงอ่ะ
ก็ตัวที่มันพังบ้านเราอะที่เหมือนเชฟรอนอะ
ลอยได้เหรอ
ใช่
กลมๆตัวกลมใช่ไหม
ใช่
แปลกอ่ะก็เคยโดนมันตีอยู่นะไม่เห็นเป็นไรเลย โอ้ my god เหลือสองขวดสุดท้าย เอาละมาสู้ชีวิตกันครับระหว่างชีวิตเรากับยาใครจะไปก่อนกัน ไม่สิต้องบอกว่าระหว่างพวกกลายพันธุ์พวกนี้กับชีวิตเราใครจะไปก่อนกัน วัดกันที่ยาสองกระปุกนี้ละ
แบบนี้มันเจ็บจุงเบยบอกรักข้างเดียวเหมือนเคยใช่
โลนคิดว่าน้องสโนว์แมนจะช่วยได้หรอ
ก็เลยต้องเจ็บซ้ำ
เธอแตงโมเขาจะหมดแล้ว
เออถ้าเราสร้างโกเลมล่ะ
อย่าเลยคราวที่แล้วก็คิดอย่างเงี้ยไอตอนซีซั่นหนึ่งก็คิดอย่างเงี้ย ไม่มีประโยชน์เลยเสียเวลาเสียทรัพยากร
ๆเราสามารถผลิตบล็อกได้ไม่อั้น
อยากจากอะไร
บล็อกสโนว์
เออก็จริงฉลาดนะเนี่ยช่วงนี้กินแบร์นะดิ
นิดนึง
เฮ้ยโฆษณาเฉย
ไม่ได้กินเลยโดนแย่งกิน
เฮ้ยยังกินไม่หมดเลยเลยสักกระปุก
เอ๊ะไม่กินนะไม่เลยเอ๊ะ
เกาะฝั่งนั้นแย่แล้ว
เฮ้ย จิบกนะแปม
เฮ้อ
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะไหนขอดูด้วย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้ย
เออทำไมเธอไม่ขุดอีกรูหนึ่งไว้ดูเราเธอจะมาแย่งเขาทำไมเขาไม่เข้าใจเธอเลยวะ
เธออะไรอะดำๆอ่ะ
ไม่รู้ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ต้นไม้นั่นอีกแล้ว
ใช่หรอ
เออต้นไม้ที่มันมีสมองอ่ะ เฮ้อถ้าเราไม่ฆ่ามันอะมันก็ฆ่าเรานะ
อ๋อ เฮ้ยไม่เห็นเลย
ยังไงเห็นไหมตัวดำๆอ่ะน่ะเห็นไหมน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เขารู้สึกว่าตัวลอยได้นี่มันจะ drop ของที่เราใช้ craft ไงก็ไม่รู้เฮ้ยเธอระวังด้วยระวังด้วย
เฮ้ย มันมา
หลบด้วยหลบด้วยเฮ้ยเรานี้มันปล่อยลูกน้องออกมาสู้กับเราด้วยอ่ะอันนี้ก็เปรียบเสมือนมันมีโดรนส่วนตัวเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เนี่ยมันปล่อยโดรนออกมา
ระวังพิษมันนะพิษมันแรงมาก
ใช่ใช่ลองพิษด้วยอยากมีโดรนแบบมันบ้างอ่ะแปมเป็นโดรนให้หน่อยดิแบบบินไปบินมาสอดส่องอะไรเงี้ย
แต่ไม่มีประโยชน์ไม่ทำอะไรหรอก
อุ้ยแรง
วันๆเอาแต่นอนในห้องเซิร์ฟเวอร์
แรงนะแรงนะอันนี้แรงนะ
หาเทคโนโลยีให้ฉันใส่เข้าไปซิ
เนี่ย เป็นแค่เศษเหล็กแล้วก็อยู่
โอ้โห
หายังไงฉันมีแขนมีขามั้ง
ได้เพราะ redstone แกอยู่ได้แค่ redstone เท่านั้นแหละ
โอ้แรงมากแรงมาก
ด้วย
เธอเกาะนั้นมันเหมือนจะเริ่มพังไงไม่รู้
ฮะ อะไรนะ
เกาะนั้นมัน
เหมือนเป็นที่ฟาร์ม monster ไงไม่รู้อ่ะ
โอ้ยเธอไม่เห็นมีตัวอะไรหรอมันผ่านหน้าเธอไปเมื่อกี้
มันเสกให้เราฟาร์มปะ
ไม่รู้เฮ้ยไม่ใช่ว่ามันไอ้นี่เหรอไฟเพิ่มเลือดให้กับมันปะเนี่ย ไม่ไงมันออกแล้วมันแยกแล้วมันแยกแล้ว
เฮ้ยมันอ้าปากแล้ว
เฮ้ยยิงโอลาฟตาย
ฮะ
เฮ้ยยิงโอลาฟตายเมื่อกี้
บ้า
เดี๋ยวเราไปดูเธอไปรอดูคลิปเลย <laughs> ทีเดียวเลยอ่ะ
ก็มันมาขวางอ่ะ
มันเปิดแล้วเนี่ยเปิดอีกแล้วเปิดอีกแล้ว โอ้โหแล้วมันปล่อยอะไรออกมาเพียบเลยดูดิ เฮ้ยมันมันไม่ตายรอบนี้มันตายยากกว่าเดิมอีกอ่ะ
ไม่ไหวละ
เธอทำอะไรอ่ะ
ที่ขุดเข้าไปไหน
ตอนเราอยู่ป่าสโนฉันว่าสงบสุขกว่านี้
เออจริง มันเปิดเปิดปากแล้วมันเปิดปากแล้ว ตายซะเฮ้ย เฮ้ย มันปล่อยตัวอะไรออกมาไม่รู้แปมมันบินได้อุ้ยไม่เคยเห็น
ฉันว่าเป็นเพราะป่าเลือดแน่ๆ
อะไรอ่ะ
แย่แล้ว
ตื่นเต้นอะไรขนาด
ยุงยักษ์หรอ
เฮ้ยเห็นบ้านมีตัวอะไรบินได้ด้วยดูดิ
อุ้ย เออฮือ
เฮ้ยยิงไปเดี๋ยวเขายิงต้นไม้เอง
แมลงวัน
โอ้โหแมลงวันตัวใหญ่ไป ต้องรีบฆ่าเนี่ยมันปล่อยออกมาเรื่อยๆเลยอ่ะ
เป็นที่ฟาร์มมอนอย่างดี
น่าดูดิ เธอยิงตัวเล็กๆเลย
มาเลยมาเลยหนูมาเลยมาเลย
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้โห เฮ้ยโทษโทษโทษ
เฮ้ยมันระเบิดอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่เกาะฝั่งนั้นคือเละมากอ่ะ
เจ็บ
ไอตัวที่บินอยู่นี่มันมันเหมือนมันทิ้งขี้ทิ้งอะไรไว้ด้วยดูดิเป็นเศษๆอ่ะ เหมือนปลาหมึกเลยว่ะ หลบกระสุนเก่งด้วยดูมันดูมัน ดูดูดูยิงไปหลบกระสุนยิงไปหลบกระสุนดู เธอเห็นหนวดฝั่งขวานะปะดูดิหนวดย้อยๆอ่ะหายไปแล้ว
เห็น มันจะใช้ตูด
อืม แต่
ป่าเลือดไม่ใช่ที่อยู่แล้วตอนนี้
ใช่มันทั้งลอยได้มันทั้งกระเด้งได้มันแบบ เฮ้ยเฮ้ยมันมา เฮ้ยไปทำไม โอ้โหเพิ่งเห็น ก็ว่ามันมันบินขึ้นมาได้ยังไง เฮ้ยเฮ้ย มันปลุกตัวอะไรเข้ามาด้วยไม่รู้เฮ้ยมันปลุกตัวหนวดนี้ขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยในบ้าน อะไรอะ
ระวังระวัง
ไว้เผลอฉีดยาโอ้โหสองเข็มเลย
โอ้โห
เอ้ยไม่เมื่อกี้เคยนี่อยู่ไง กดเล็งธนูอยู่แล้วมันไปเลื่อนลูกกิ้งโดนยาโอ้โหหายไปเลยสองเม็ด
ดีนะใส่ไว้โคตรเดียว อ่ะเผื่อเผื่ออ่ะ
เก็บละเซ็ง
เข้าใจย่างความรู้สึกอะ
มันหายไปไหนแล้ววะ
ล้นออกไปเกือบแล้วไหมล่ะ
ฉีดไปสองเข็มเลยมันหายไปแล้วไอตัวไอตัวยุงเมื่อกี้โหฉีดยาไปสองเข็มเสียดายมากเลยอะของดีสุดๆเลยอะ โหเกาะนี้ยับไปหมดเลย
เกาะฟาร์ม
พื้นพัง
แล้วตอนนี้เหลือกี่เข็มเนี่ย
ฉันเหลือสองฉันได้จากบีมันหนึ่งเมื่อกี้ก็เลยเป็นสอง
มีคนละสอง
มันเหมือนเรามีชุดเอ็กโซเลยอะยาฉันยาเนี่ย
มีอะไรดรอปไหม
ฉันว่าปะ ฉันว่านะมันอาจจะมาจากประตูนรกนี่ก็ได้นะตั้งแต่สร้างประตูนรกเกาะนี้กลายเป็น แบบพังไปเลยอะ
ดาดา
ถ้าเราขืนอยู่ตรงนี้เรื่อยๆเราตายแน่
ไปป่าสโนเหรองั้นไปอยู่ป่าสโนก่อนไหมเธอเธอ
แล้วน้องไก่ที่นี่ล่ะ
เราพักป่าสโนไหมอย่างน้อยก็มีเวลาหาทางออก
ใช่ ค่อยกลับมาไงยังไงน้องก็ไม่ตายหรอกก็รู้อยู่เมื่อกี้มันผ่านมากี่ศึกแล้วมันไม่ไม่มันไม่มีรอยขีดข่วนเลยไก่พวกนี้มีแต่เราอะ ไป
โอเคงั้นเดี๋ยวพกอาหารไปเยอะๆแล้วก็พกบล็อกไปเยอะ
พกมาเลยพกมาเลยเขามีเต็มตัวแล้วแต่ขาดอาหารตอนนี้เหลือสิบเจ็ดชิ้นเนี่ยเหลือแตงโมสิบเจ็ดอัน จากวันนั้น ที่เธอได้ไปจากฉัน
อย่างน้อย
ๆ
ไม่รู
ที่นั่นก็มีแต่
้
ไม่รู้
ซอมบี้
เธอ
เธออยู่ที่ไหน
ไม่มีพวกนี้
อืม ฉันกลัวว่าอีกไม่นานมันก็จะมีเหมือนกันนะดิแปมเพราะไอ้ตัว มันมาแล้วอ่ะ
เธอจากไปไม่ลาสักคำ
เฮ้ย ไปนี้ไปนี้
เราให้เชฟร่อนกับกระทะนะคะ
เธอแต่เขารู้สึกว่าการตายของกระทะมันเป็นปริศนานะ จริงๆกระทะอาจจะยังไม่ตายก็ได้
เป็นร่างอีกร่างหนึ่งอย่างนั้นด้วย
ไม่รู้ดิ แค่รู้สึกว่าการตายมันเหมือนการจัดฉากอะ
แต่เชฟร่อน
เขาอาจจะโดนคนอื่นฆ่าเปล่า
อืมไม่รู้เหมือนกันแค่คิดหลายๆมุม แต่คิดว่ากระทะน่าจะ ไม่รู้ดิแต่อารมณ์เขามันก็มีมีโอกาสที่เขาจะตาย
แล้วเขาขโมยของเรานี่คือไร
สรุปเขาขโมยเหรอ เออเขาขโมยไอ้เท้ากบเราไปนี่หว่า เขาต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างที่เขาเอาเท้ากบเราไป แล้วไปดำดูใต้น้ำคิดว่านะ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังแก้ไขปริศนานี้ไม่ได้เพราะแม่น้ำมันใหญ่มากเลยอะ ของที่กระทะให้มามันไอ้ของที่กระทะทิ้งไว้อะดีอยู่นะมีมีมีมืออันหนึ่งเอาไว้ขุดแร่ แล้วถ้าเราขุดเราจะได้แร่มากขึ้นด้วย
เราสร้างบ้านอีกหลังไว้ที่นี่ไหมล่ะ
เคยใช้ยัง
ยังไม่เคยเลยยังไม่ได้หยิบมาใช้เลยอยู่ในกล่อง
<coughs> เราสร้างเบสอีกที่ไว้ตรงนี้ไหมอ่ะ
ได้แต่วันนี้คงไม่แล้วล่ะ ทางเข้าอยู่ไหนอะ อ๋อนี่เหรอ
ไปไวจัง
ไปแล้วเหนื่อย คลิปตัดทีนึงเกือบชั่วโมงอะ <laughs> ไม่ไหว นานเกิน <coughs> คนตัดไม่ท้อ คนเช็คนี่ท้อ <laughs> เผลอๆคนตัดก็เริ่มท้อ โอเคครับ ก็วันนี้พักไปแค่นี้ก่อนนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยได้แต่ความอ่องความเอ๋อของพวกเราไปนะครับ
อ๋อ
ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe แชร์กระดิ่งกันด้วย ไว้เจอกันใหม่ part หน้ามีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิม bye bye ครับ
บ๊ายบาย
บายบายสบุยสบายสตุยสตักสโต๊ก